Crypto Rangers ทุกคน วันนี้วันศุกร์ที่ 19 November 2021 เวลา 10 โมงเช้าซิดนีย์นะครับ วันนี้ รีบมาอัดคลิปให้ทุกคนก็เพราะว่าเห็นตลาดมันแดงกันก็เป็นห่วงกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงกัน เริ่ม วันนี้เรามาดูตัวแรกที่มีสัญญาณซื้อของ CDC Action Zone ก่อนนะครับ วันนี้ผมลอง search ดูก็มีอยู่แค่ตัวเดียวนะครับ ก็คือ IDEX หรือ IDEX แต่มันเป็นเหรียญเพิ่งเข้าใหม่นะครับ ก็เลยไม่มีผล back test แต่กราฟเรามาดูทรงกราฟกันมันก็ เหมือนมันจะกำลังจะกลับตัวนะครับ แต่ก็ไม่รู้มันจะกลับตัว จริงหรือเปล่า ถ้าจะเข้าความเสี่ยงก็อยู่ที่ประมาณ สมมุติถ้า หลุดโลเดิมก็ 31 ประมาณ 31% อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ลองวาง position size กันดีๆ นะครับ ถ้าอยากจะลุ้นตัวนี้ แล้วก็เราไปดู วิเคราะห์ตลาดกันดีกว่า total ตลาดคริปโตหลังจากโดน divergence นะครับ ก็เริ่มก็มีการย่อลงมา ตอนนี้ก็หลุด ATR แล้วนะครับ ก็ระวังกันนะครับ ATR หลุดลงมาแล้ว อีกชั่วโมงหนึ่งคิดว่าไม่น่าจะกลับขึ้นไปได้ อันนี้ควรทยอยลดพอร์ตกันได้แล้วนะครับ เราก็เก็บกำไรกันไว้เนี่ย ก็กำไรกันขึ้นมาในระยะหนึ่งแล้ว เราก็ อาจจะเหลือไว้ครึ่งหนึ่งสัญญาณ Action Zone ก็ใกล้จะมาแล้วนะครับ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า เราก็ไม่รู้ ก็ อันนี้เกือบจะหลุด แนวรับสำคัญตรงนี้มาละเนี่ย โลเดิมเนี้ย นะครับ แล้วก็ ดู total 2 total 2 ก็เกือบหลุด ATR เหมือนกัน นะครับ ก็ ระวังกันหน่อยแล้วกันนะครับ แล้วก็ลองไปดูตัวแม่ BTC BTC นี่หลังจากที่เราลดพอร์ตกันมา ครึ่งหนึ่งแล้ว ตั้งแต่ ไหน ตั้งแต่วันที่ 17 เราลดพอร์ตกันไปแล้วครึ่งหนึ่งแล้วเหลืออีกครึ่งหนึ่งตอนนี้ก็เตรียมตัวนะครับ ควรจะถ้าสัญญาณมาก็ ต้องออกนะครับ เนี่ยหลุดแนวรับตรงนี้มาแล้วด้วย นะครับ เหมือนเป็นการ confirm ว่ามันทำ low ใหม่มาละ มันอาจจะเด้งขึ้นไปแล้วไม่ทำ high ใช่ไหมครับ ถ้ามันไม่เด้งขึ้นไปไม่ทำ high ตามทฤษฎีดาว มันก็อาจจะลงมาต่อ ก็เป็นการ confirm เลยว่ามันจบขาขึ้นรอบตรงนี้แล้ว แล้วมันก็อาจจะลงมาต่อนะครับ ก็เป้าก็จริงๆแนวรับถัดไปก็ แถวนี้ก่อน high เดิมนะครับ นะฮะ high เดิมตรงนี้ เป็นแนวรับเดิม ก็กลายเป็นแนวรับแรก ก็ประมาณ 52,700 นะครับ ถึง 58,000 แนวรับถัดไปที่อันนี้คือตาม Fibo นะครับ ก็ประมาณ 51,000 51,000 นะครับ ตอนนี้มันเคลียร์ divergence เคลียร์ hidden bullish divergence ไปเรียบร้อยนะครับ ที่เราลุ้นว่ามันจะเด้งมันไม่เด้งนะครับ ก็หลุดลงมา ก็ต้องระวังกัน อันนี้ก็เตรียมตัวออกกันได้แล้วนะครับ ถ้ามันไม่เด้งแล้วเนี่ย ถ้าสัญญาณมานี่ บางทีถ้าเราทำตามสัญญาณ action zone อย่างเดียวเนี่ยกำไรเราจะเสียไปเยอะ อย่างที่บอกผมถึง เล่น 2 ระบบโดยใช้ ATR มาช่วยนะครับ ถ้า ATR มาช่วยเราก็จะเซฟกำไรไปได้ ค่อนข้างมากอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าใครอยากเล่น Action Zone ตัวเดียวก็ได้นะครับ ค่อยๆสะสมไปมันก็กำไรเหมือนกันในระยะยาว ตัวต่อไป ETH ETH ก็เหมือนกันนะครับ เราก็เซฟกำไรไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับเมื่อ วันที่ 17 นะครับ ก็สัญญาณ Action Zone สัญญาณขายก็ใกล้มาละ RSI กำลังเหมือนจะพยายามกลับตัวขึ้นแต่มันยังไม่นะครับ ยังไม่ขึ้น เรายังไงเราก็อย่าไปเชื่อสัญญาณตัวอื่น indicator ตัวอื่นนี่ แค่ดูประกอบเฉยๆนะครับ ยังไงก็ต้องเชื่อ Action Zone หรือไม่ก็ ATR ไว้ก่อนนะครับ พวกตัวนี้มันอาจจะเป็นแค่สัญญาณระยะสั้นนะครับ อันอาจจะเด้งได้ก็จริงอาจจะเด้งได้เข้ามาประมาณนี้ แล้วก็ ลงอีกอยู่ดี อันนี้ก็ฝากไว้ ลองพิจารณากันดูแล้วกันนะครับ ETH เนี่ยวันนี้รู้สึกจะมีหลายตัวที่จะมีสัญญาณขาย นะครับ DOT รู้สึกมีเดี๋ยวนะฮะ DOT รู้สึกจะมีจุดขายมาแล้ว ก็เตรียมตัวออกเลย นะครับ ผมอีกชั่วโมงหนึ่งนี่ ไม่น่าจะจุดไม่น่าจะหายก็ เตรียมตัวออกเก็บกำไรไว้นะครับ ก็เราเข้าตรงนี้ก็มาขายตรงนี้ก็กำไรอยู่นิดหน่อยนะครับ แต่ เราขายไปบ้างแล้วตั้งแต่ตรงนี้ละตั้งแต่วันที่ 12 เราก็เก็บกำไรจากช่วงนี้ไปถึงช่วงนี้ก็ได้ค่อนข้างเยอะทีเดียว นะครับ ถ้าเล่น 2 ระบบมันก็จะ ช่วยเราอย่างเงี้ยครับ ก็คือเซฟกำไรไว้ได้ค่อนข้างมาก นะครับ ส่วนมันจะกลับมามีสัญญาณซื้อใหม่ เผลอๆเราอาจจะซื้อแพงกว่าเดิมก็ได้เราก็ ไม่ต้องสนใจอะไรครับมันก็เป็นอย่างนี้ครับบางทีถ้ามันเทรนขาขึ้น ลุ้นให้มันขึ้นก็ยังดีแล้วนะครับถ้ามันกำไรเราก็กำไรด้วย นะครับ ไปดูตัวไหนกันดีเอ่ย มี DOT มีตัวหลักๆส่วนตัว ที่เขากำลังฮิตกัน Metaverse นะครับเช่นพวก MANA SAND ดู SAND ก่อนแล้วกัน SAND ก็ทนรวยต่อไป นะครับทำทะลุขึ้นมาแล้วเหมือน3 4 5เหมือนทำ wave 5ตรงนี้ก็ต้อง ลุ้นให้มันทะลุ RSI ต้องให้มันทะลุขึ้นไป เหนือ high เดิมให้ได้นะครับเพื่อเคลียร์การเคลียร์ divergence นะครับตอนนี้ ยังดูไม่ได้ว่ามันจะเกิด divergence หรือเปล่าเพราะว่าแท่งมันยังไม่ปิดยังไม่มีการกลับตัวย้อยลงมาก็มีโอกาสไปต่อได้เรื่อยๆอันนี้ก็ ทนรวยต่อไปนะครับสัญญาณขายอะไรก็ยังไม่มีนะครับเนี่ยทนรวยต่อไปเข้าตาม ATR ก็ยังไม่มีให้ออก ก็ทนไปนะครับ เราไม่รู้ว่า ท็อปมันอยู่ตรงไหน จุดยอดมันอยู่ไหนเราไม่ต้องคาดหวังว่าจุดยอดขายมันจะเราจะขายตรงไหนถ้าเราไม่มีระบบเราเผลอๆเราออกไปตั้งแต่ป่านนี้แล้วก็ได้ใช่ไหมครับเราไม่รู้ไงย่อลงมาตรงเนี้ย ย่อมาหนักขนาดนี้เราก็ไม่รู้แต่ถ้าเรามีระบบเราก็ทนอยู่เนี่ยเราก็ทนรวยต่อไป ทำตามระบบไปง่ายๆนะครับMANA ไป MANA นี่เรา save ขายไปตรงนี้ เก็บกำไรไปส่วนหนึ่ง แต่มีกลับมามีสัญญาณซื้อเข้ามาใหม่ตรงนี้ เราอาจจะ อีกชั่วโมงหนึ่งอ่ะมันทำทะลุ ATR ขึ้นมาได้ก็เหมือนเป็นสัญญาณซื้อแต่ตอนซื้อเข้ารอบเนี้ย เราควรจะไม่ อันนี้มันก็ค่อนข้างเสี่ยงเราควรจะ เข้าให้น้อยกว่าเพราะว่าความเสี่ยงมันค่อนข้างสูงเข้าให้น้อยกว่าไม้แรกที่เราเข้าไปตรงช่วงนี้นะครับ อาจจะเข้าแค่ 50% หรืออะไรหรือว่า 25% อะไรนี้ก็แล้วแต่เพราะว่าความเสี่ยงมันค่อนข้างสูง นะครับถ้ามันหลุด ATR ลงมาอีกเราก็ออกตัว 25% นี้ไปอันนี้เป็นก็เหมือนเป็นการวางแผนนะครับว่าเราจะ Money Management ของเราเงินเรายังไงส่วน ATR ส่วน Action Zone ก็ยังไม่มีสัญญาณอะไรก็ทนถือต่อไปนะครับทรงคล้ายๆกับ SAND นะครับ ก็อาจจะยังขึ้นต่อไปได้ ก็ทนถือต่อไป วันนี้ก็มีสัญญาณหลายตัวนะครับ ผมก็ สัญญาณขายหมายถึงมีสัญญาณขายหลายตัวก็ระวังระวังกันนะครับ ผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆเล่นตัวไหนกันบ้าง ลองไปดูตัว ดังๆ SOL นี่ก็ มีสัญญาณขายจาก ATR ไป ตั้งแต่วันที่ 17 เหมือนกัน ก็ออก ผมก็ออกไปบางส่วนแล้วนะครับ ก็เซฟกำไรไว้นะครับ เราไม่รู้ว่ามัน จะลงไปถึงเท่าไหร่ ก็เราไม่อยากเดานะครับ ส่วน Action Zone ก็ใกล้ละ ใกล้ใกล้สัญญาณใกล้มาละ ก็ทำตามระบบไปง่ายๆนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ ก็ กำไรทีละนิดทีละน้อยสะสมไปมันก็พอร์ตเราก็โตขึ้นไปเหมือน snowball นะครับ แรกๆมันอาจจะเล็ก แต่พอช่วงปลายๆเนี่ย มันก็จะสะสมก้อนใหญ่มาก มันก็กราฟพอร์ตของเราเนี่ย มันก็จะขึ้นพุ่งขึ้นเป็นเหมือนเป็น parabolic อย่างนี้นะครับ แรกๆก็จะช้า แต่พอช่วงหลังๆเนี่ย เราสะสมกำไรไปได้ มากเนี่ย เราทำตามระบบ เดี๋ยวพอร์ตเราโตเองไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่ต้องไปแข่งกับใคร แข่งกับตัวเองทำมีวินัยกับตัวเองให้ได้เนี่ย แค่นี้เดี๋ยวก็รวยละ นะครับ มีตัวไหนอีก ดูซิ MBOX ดูซิ MBOX เห็นพุ่งขึ้น MBOX ก็ที่มีสัญญาณเมื่อไม่กี่วันก่อน นะครับ วันนี้ก็พุ่งขึ้นมา 30 เกือบ 40% อันนี้ก็ ทนรวยต่อไปทำตามระบบนะครับ จริง อันนี้ก็น่าจะกลุ่มเดียวกับพวก กลุ่มเกมนะครับ Metaverse ตอนนี้กำลัง มาแรง นะครับ 1 ก็ที่เราดูก็เหมือนจะเป็น 1 2 กำลังขึ้น 3 นะครับ ก็ทำตามระบบไม่มีอะไรมาก ง่ายๆแค่นี้ วันนี้ก็ แค่มาเตือนกันเพื่อนๆกันนะครับ ให้ช่วยให้ทำตามระบบกันดีกว่า เก็บกำไรไปเนี่ยไอตัว LUNA ถ้าทำตาม ATR นี่ก็จะ มี โดนหลอกบ้าง นิดหน่อย แต่ถ้าทำตาม Action Zone ก็ถือกำไรมาได้ยาวพอสมควร นะครับ แต่ก็ ทำตามระบบมันก็อันนี้เป็นยังไงมั่ง ก็กำไรค่อนข้างเยอะนะครับ ล่าสุดเป็นยังไง ก็มีขาดทุนนิดหน่อย 1% 1% เวลากำไรทีกำไรมา 200 กว่าเปอร์เซ็นต์ นะฮะของ Action Zone เอ้ยของ ATR ก็ถือว่า ผลตอบแทนค่อนข้างดี ก็ทำตามระบบไปไม่มีอะไร นะครับ ส่วน Action Zone อันนี้มันยังไม่ปิดรอบนี้ให้คำนวณรอบนี้ให้ดู ซึ่งรอบนี้น่าจะกำไรค่อนข้างเยอะจาก Action Zone เนี่ยรอบนี้ยังไม่ปิด อันนี้มันล่าสุดปิดไปเมื่อวันที่ 20 เดือน 7 ตั้งนานแล้วเนี่ยเข้ามาตั้งแต่วัน แล้วก็เข้าใหม่วันที่ 22 เดือน 7 อันนี้มันยังไม่รวมผล กำไรรอบล่าสุดนะครับ เราอาจจะต้องวัดเองว่ารอบล่าสุดนี้ผลกำไรเท่าไหร่ เราเข้ามาตั้งแต่ตรงนี้ นะครับ ประมาณนี้เอ้ย นี่ ไม่ใช่สิ ซูม นี่เข้าตรง ยาวทะลุ กราฟทะลุหน้าจอ ขึ้นมายาวนานมากนะครับ ก็เข้ามาตั้งแต่วันที่ 22 ตุลา จนถึงวันนี้ก็ กำไรมา 400 กว่าเปอร์เซ็นต์ 464% แล้วนะครับ ก็ ทนไปทำตามระบบไปเผลอๆมันอาจจะกลับตัวขึ้นมาอีกก็ได้เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นว่ามันเหมือนจะมีสัญญาณขาย อันนี้ก็เหมือนจะมีสัญญาณขาย แต่ก็ยังไปต่อได้ อันนี้ก็รอลุ้นกันไปถ้าตาม Action Zone แต่ก็ เหมือนจะย้อยหลุด Trend Line ลงมาหน่อยหนึ่งก็ลุ้นกันไปนะครับ ถ้ามันมีสัญญาณขายก็ออกแค่นั้นเอง ง่ายๆ ไม่ต้องคิดอะไรมาก LUNA สำหรับ LUNA วันนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็แค่มาเตือนกันว่า หลายตัวมีสัญญาณขาย ถ้าตัวไหนมีสัญญาณขายเราก็ออกไปเราไม่ต้องไป คิดอะไรมากนะครับ อย่าดื้อกับระบบทำตามระบบให้ได้นะครับ มันจะเด้งกลับขึ้นมาหรืออะไรยังไงก็ปล่อยมัน ถ้ามันมีสัญญาณเด้งกลับมาเราค่อยเข้าซื้อใหม่ก็ได้ นะครับ ไม่ต้อง ไปคาดเดานะครับ อย่าไป เรามีระบบที่มัน ค่อนข้างดีอยู่แล้ว นะครับ เราอย่าไปดื้อกับระบบ ไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะครับ โอเค งั้น ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ